สวัสดีค่ะ พบกับช่องดูดวงนะคะ Fortune Teller เอ นะคะ วันนี้มาตรวจดวงชะตาของราศีเมษประจำเดือนตุลา สองห้าหกห้า กันค่ะสำหรับราศีเมษนะคะ ดวงการเงินของคุณนะคะ ก็ยังคงมีความมั่นคงอยู่ค่ะ แล้วก็อาจจะต้องใช้จังหวะเวลาในการรอคอยด้วยนะคะ ถ้าอดทนรอคอยได้ ก็การเงินเนี่ยก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะคะ ในส่วนของการงานเนี่ยดวงของคนที่ทำงานในส่วนของออนไลน์ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ จะมีการบอกกล่าวกันต่อไปปากต่อปากค่ะ แต่ว่าคุณก็จะต้องมีเรื่องที่ระวังด้วยนะคะ ในเรื่องของการมีปัญหา มีปากมีเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ในเรื่องของงานกับคนรอบๆข้างนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องเตือนก็คือว่ามักจะมีความหมกมุ่นครุ่นคิดเครียดนะคะ อาจจะมีโอกาสที่แบบว่าคิดมากคิดเยอะค่ะ คิดมากจนกระทั่งถึงมีอาการนอนไม่หลับนะคะ ดูอย่างไพ่ใบนี้นะคะ ซึ่งขึ้นห้าถ้วยนะคะ ไพ่ก็บอกว่าคุณจำเป็นที่ต้องปล่อยค่ะ ปล่อยวางในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วมันไม่ดีเนี่ยให้มันผ่านไปนะคะ แล้วสิ่งใหม่ๆที่ดีมันก็จะกำลังตามมานั่นเองค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พบปะกับเพื่อนเก่านะคะ เพื่อนสหายเก่าๆคนเก่าๆที่เราอาจจะแบบไม่ได้ติดต่อกันมานานก็จะกลับมาติดต่อพบปะกันนะคะ แล้วก็ในฐานของคู่ครองนะคะ คู่ครองก็มีโอกาสที่เอ่อเรียกว่ามีโชคในเรื่องของการงานนะคะ หน้าที่การงานใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาด้วยค่ะ ก็สำหรับดวงชะตาราศีเมษนะคะ ก็ประจำเดือนตุลาก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตาม อี พี ต่อๆไปกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ